ดี๋ยววันนี้จะมาเปิดแล้วก็ให้ดูกระเป๋าโทนี่กันนะคะ อันนี้ภายนอกนะคะก็จะมีที่ถือด้านบนเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีขาแบบนี้ที่สามารถวางตั้งได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูกันนะคะ เปิดก็จะมีซิปสองด้านนี่นะคะ รูดเปิดแบบนี้เลย เปิดขึ้นมาไหมคะ แอบเอาของใส่ไว้แล้วนะคะ อันนี้คือใส่ได้เยอะมากนะคะ ก็จะมีแป้งมีด้าม แล้วก็อันนี้แม่คะใส่ปัตตาเลี่ยนไปสี่เครื่องนะคะ น้ำมันก็ใส่ได้ด้วยอีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกันเนาะว่ามันกว้างขนาดไหนนะคะ นี่เลยใส่สี่เครื่องจุกๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะแม่ค้าก็ใส่ใส่หวีได้อีกนะคะ อันนี้ใส่ได้อีกอันนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถปลดออกได้เนาะ เปิดมาปุ๊บน่ะแม่ค้าใส่กรรไกรจริงๆกรรไกรตรงนี้ใส่ได้สามอันนะคะ แต่ว่าใส่เป็นตัวอย่างให้ดูแค่อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็หนีบกิ๊บหรือว่าแม่ค้าใส่เป็นด้ามมีดโกนนะคะ หรือว่าจะใส่หวีด้วยก็ได้นะคะ นี่ใส่ได้เต็มจริงๆยัดได้อีกได้นะ แต่อันนี้แม่ค้าเอามาให้ดูแบบ sample เฉยๆนะคะ เวลาปิดแล้วก็ติดติดกระดุมตรงนี้นะ อ่ะติดแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ เวลาปิดก็มีซิปสองด้านนะคะ รูดปิดสองด้านได้สบายมาก เสร็จแล้ว แค่นี้เองนะคะ